หลังเกมผีแดงพ่ายคาบ้านต่อแอสตันวิลล่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับ ด้วยความที่ในยุคปัจจุบันเราต้องเผชิญกับอันตรายจากแสงสีฟ้าที่มันมาจากการจ้องมองจอ ผมจึงอยากแนะนำแว่นกรองแสงสีฟ้าที่เรียกได้ว่าโคตรดี นั่นก็คือ Ophtus โดยเฉพาะ Ophtus Zero ครับมาพร้อมกับเลนส์ใหม่ ที่มีชื่อว่า Retina X Amber ซึ่งมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ช่วยปรับความคมชัดของภาพ และเพิ่มความสบายตาขณะมองจอ ส่วนขาแว่นของเขานะครับ บางที่สุดในโลกครับเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่นทำมาจากวัสดุ Nova Ultem ซึ่งเป็นวัสดุยอดฮิตของ Ophtus มีความพิเศษตรงที่บิดงอได้ ทับไม่หัก และตกไม่แตก และสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ไปสอบถามได้ที่ Facebook ของ Ophtus ใช้โค้ดส่วนลด LAG ได้รับส่วนลดทันที 100 บาท ในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 25 กันยายนที่เพิ่งผ่านมานี้นะครับ manchester united พ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องครับ หลังก่อนหน้านี้ก็เพิ่งตกรอบคาราบาวคัพมา และในเกมนี้ก็พ่ายคาบ้านต่อแอสตันวิลล่า 0-1 แถมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ผีแดงได้จุดโทษ แต่ bruno fernandes ยิงเหินข้ามคานออกไปเยอะเลยครับ นอกจากนี้พวกเขายังเสียกองหลังไปถึง 2 ตัวนะครับจากอาการบาดเจ็บ นั่นก็คือลุค ชอว์และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์และเราจะมาดูกันว่าหลังเกมนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของโอเล่กุนนาโซชากันก่อนเลยนะครับ โดยโอเล่กุนนาโซชานะครับไม่พอใจการกระทำของแข้งแอสตันวิลล่าก่อนที่ bruno fernandes เนี่ยจะซัดจุดโทษ พร้อมกับแสดงความกังวลถึง 2 แข้งหลักที่มีอาการบาดเจ็บด้วย โดยโซชาได้เผยหลังเกมว่าผมจะไม่ขอพูดถึงมัน แต่มันไม่ถูกต้องนะที่พวกเขาทำอย่างนั้น ผมคิดว่ามันควรเป็นใบเหลืองสำหรับใครบางคน แต่พวกเขาได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ วิธีที่พวกเขาล้อมตัว bruno นั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบเลย น่าเสียดายที่เราพลาดโอกาสได้1คะแนนจากเกมนี้ ต่อไปครับโซชาก็ได้พูดถึง 2 แนวรับคนสำคัญอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลุค ชอว์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมนี้ จึงทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะพลาดเล่นในเกม UEFA Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ที่จะเล่นกับบียาร์เรอัลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพุธที่ 29 กันยายนนี้ ในวันนี้เนี่ยอาการของพวกเขาดูไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับเกมในวันพุธ แต่เราก็ต้องดูกันต่อไปโอเล่กุนนาโซชากล่าว โซชาได้พูดถึงจังหวะที่แข้งของแอสตันวิลล่าเนี่ยเข้าไปล้อมหน้าล้อมหลัง bruno fernandes ตอนยิงจุดโทษ เราก็จะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนที่แมนยูกำลังจะยิงจุดโทษนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการจับภาพได้ว่ามาร์ติเนสได้เข้าไปพูดท้าทายกับโรนัลโดว่าให้เขาเนี่ยยิงจุดโทษใส่เขาเลย ก็อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยคริสเตียโน่ มายิงดิอยากโดนซัดเต็มข้อว่ะมาดิครับได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ อะไรประมาณนี้นะเขาอาจจะไม่พูดแบบนี้ก็ได้แต่ feeling มันประมาณนี้ <laughs> ท้าทายกันน่ะ มาร์ติเนสไปท้าทายโรนัลโดใช่ไหมครับ แต่คนที่รับหน้าที่ยิงกลับเป็น bruno fernandes ที่ถือบอลมาวาง หลังจากนั้นก็จัดการตะบันบอลข้ามคานไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเลยครับ ซึ่งการพลาดจุดโทษในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ช็อกแฟนบอลเอามากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยซัดจุดโทษหลุดกรอบเลย และนี่ถือเป็นการพลาดจุดโทษหนที่ 2 ของ bruno นะครับ จากการรับหน้าที่สังหารจุดโทษ 23 ครั้งนับตั้งแต่ย้ายมา หลังจาก bruno พลาดจุดโทษแล้ว มาร์ติเนสก็ได้หันไปเต้นยั่วแฟนบอลของเจ้าถิ่นด้วยความสะใจสุดๆ ที่การกดดันทั้งโรนัลโดและ bruno ได้ผลซะอย่างนั้นน่ะทั้งนี้นะครับ มาร์ติเนสเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้รักษาประตูจอมจิตวิทยาคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะเขามีผลงานการเซฟจุดโทษที่ยอดเยี่ยมมากๆ โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ เขาเคยยั่วใส่เยรี่มีน่ากองหลังของโคลัมเบียระหว่างการดวลเป้าในศึกโกปาอเมริกามาแล้ว ด้วยการเข้าไปท้าทายว่า เฮ้ย นายประมาทนี่หว่า เราดูออกนะ เรารู้ว่านายจะยิงไปทางไหน ไม่เชื่อคอยดู เราจะเขมือบนายให้ดู หลังจากนั้นเยรี่มีน่าก็พลาดจริงๆครับ ก่อนที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยจะได้แชมป์ในที่สุด เรียกได้ว่าแสบสุดๆนะครับสำหรับเอมิลิโนมาร์ติเนสสำหรับใครนะครับที่ต้องดวลจุดโทษกับเขาเนี่ยหาอะไรมาปิดหูด่วน เดี๋ยวโดนปั่นประสาทเอา ต่อไปครับเราขอมาดูกันที่การออกมาเผยความรู้สึกผ่านสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวของ bruno fernandes นะครับหลังเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนพลาดจุดโทษทำให้ทีมเนี่ยพลาดโอกาสตีเสมอแอสตันวิลล่าไป โดยเจ้าตัวได้ออกมาเผยผ่าน IG ส่วนตัวว่า ไม่มีใครอัดอั้นและผิดหวังในการพลาดจุดโทษ และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ไปมากกว่าผมอีกแล้วผมรับผิดชอบหน้าที่นี้มาโดยตลอด และผมก็ยินดีเผชิญภายใต้แรงกดดันในช่วงเวลาแบบนี้ ซึ่งวันนี้ผมทำพลาดไป แต่ผมก็จะตั้งตารอและเผชิญกับความท้าทายด้วยความทะเยอทะยาน และความรับผิดชอบแบบเดียวกันนี้ เหมือนที่เคย ส่งบอลเข้าไปซุกตะข่ายคำวิจารณ์และความเห็นต่างเป็นส่วนสำคัญของฟุตบอล ผมเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมัน แม้กระทั่งใช้มันขับเคลื่อนตัวผมเอง และผมก็เห็นว่าทั้งหมดล้วนเป็นส่วนสำคัญของความมุ่งมั่นของผม ที่ไม่เคยหยุดพยายามในการพัฒนา และก้าวมาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่ผมสามารถจะทำได้ ก็เพื่อตัวผมเอง และเพื่อทีม วันนี้เป็นอีกครั้งที่ผมรับหน้าที่สังหารจุดโทษ ที่ผมทำมาเกือบตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดและผมก็จะทำมันอีกครั้ง โดยปราศจากความหวาดกลัวใดๆ เมื่อได้รับหน้าที่นี้ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมคือการคว้าชัยไปด้วยกัน ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ผมสามารถทำได้ เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมและสโมสรให้ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ผมเป็นผู้เล่นประเภทที่ทุ่มเททุกอย่างบนสนามด้วยแรงปรารถนา และความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำต่อไป ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนของพวกคุณหลังจบเกมการแข่งขัน การได้ยินพวกคุณตะโกนเรียกชื่อผมในสนามมันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะนี่คือมาตรฐานที่ผมยึดถือไว้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือเพื่อนร่วมทีม และบรรดาแฟนบอลของผีแดงที่สนับสนุนพวกเราเสมอมา และนั่นแหละครับก็คือความในใจของ bruno fernandes นะครับหลังจากที่ซัดจุดโทษพลาด ก็เรียกได้ว่าร่ายยาวเลยครับ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน <laughs> ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับสำหรับ bruno fernandes เขาก็บอกแล้วว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ ต่อไปครับเราไปดูกันที่คริสเตียโนโรนัลโดกันบ้าง ซึ่งโรนัลโดนะครับได้โพสต์ IG ปลุกใจเพื่อนร่วมทีม ให้รีบกลับมาคืนฟอร์มเก่งให้ได้ หลังจากที่พ่ายแพ้กับแอสตันวิลล่านะครับ โดยข้อความของโรนัลโดก็มีดังนี้ครับ อ๋อ นี่เพิ่งจะเริ่มต้นก็จริง แต่ในการแข่งขันสุดหินอย่างพรีเมียร์ลีกทุกๆคะแนนมีความหมาย เราจำเป็นต้องตอบสนองแบบทันที กลับมาตั้งหลักให้ได้ และแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเราออกมา โรนัลโดโพสต์ปลุกใจผ่าน IG และต่อไปนะครับเราขอปิดท้ายด้วยความแสบของแฟนบอลแอสตันวิลล่านะครับที่หลังจบเกมบุกมาชนะแมนยูนะครับพวกเขาก็ได้รวมตัวกันนอกสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ทำแบบนี้ครับ ชู <laughs> ซึ่งท่าที่แฟนบอลของแอสตันทำอยู่เนี่ยก็เป็นท่าดีใจประจำตัวของโรนัลโดนะครับแสบจริงๆแม่บุกมาชนะถึงถิ่นแล้วก็ขอหน่อยแล้วกัน <laughs> และคลิปนี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า